เลี้ยงวัวแบบไหนนะครับ ให้อ้วนภายใน สามสิบ นาที นี่เริ่มอ้วนให้เห็นแล้วนะครับ พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้องมาติดตามดูนะครับ นี่วัสดุของเรานะครับ เอาผมก็เตรียมผังไว้ บอกพี่น้องด้วยว่าผมเลี้ยงด้วยแกลบนะครับ นี่อันดับแรกนะครับ อาหารนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรตีนใส่ทุกครุถังนะครับ เกลือนะครับ นี่แหละครับ ใส่ครึ่งอุ้งมือ นี่เป็นแกลบบดนะครับ พี่น้อง บดให้ละเอียดเลยนะครับ ครุละหนึ่งถ้วย หรือหากว่ามีรำอ่อนก็ผสม ครุละหนึ่งแก้วน้ำนะครับ จะดีมาก นี่แหละครับ ใส่รำไปแล้วนะครับ พี่น้อง เป็นแกลบนะครับ นี่นะครับ แกลบแบบละเอียดพอสมควรนะครับ ละเอียดมากเลยเลยครับ เป็นฝุ่น ก็ระหว่างเปิดน้ำใส่เราก็ไปทำความสะอาดอ่างนะครับ พี่น้องนี่แหละครับ พี่น้อง ได้เต็มครุถังแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูวัวก่อนนะครับ ว่าพร้อมแบบไหนนะครับ ดูนี่นะครับ แม่ท้องให้กินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องจับเวลาเลยนะครับ ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ วัวอ้วนแน่นอนนะครับแล้วต้นทุนตัวหนึ่งไม่เกิน สิบห้า บาท ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ สิบนาที ดูนะครับเขาตั้งใจกิน ทุกตัวนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมเลี้ยงมาแบบนี้นะครับหากว่าอยากให้วัวตัวไหนเป็นสัตว์เร็วเราก็ผสม ฟรีมิกนะครับ หรือผสม อาหารเสริม นะครับ บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับไป ครุละหนึ่งช้อนนะครับพี่น้อง นี่เริ่มอ้วนให้เห็นแล้วนะครับพี่น้อง หากว่าวัวขึ้นผิวแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ วัวก็สมบูรณ์ อ่าตัวนี้ผมก็ผสม แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ตรวจท้อง นะครับพี่น้อง นี่แหละครับหนึ่งครุถังสี จะหมดแล้ว เราให้เขาดูให้เห็นชัดๆอันนี้แม่ท้องนะครับ ตัวนี้หมดแล้ว พี่น้องมาดูเขาอ้วนเลยนะครับ นี่นะครับ ท้องป่องเลย ยังไม่ถึงสามสิบนาที อ้วนแล้ว นี่นะครับพี่น้องดู นะครับอันนี้ก็แม่สาว เล่นะครับ เห็นไหมครับ อ้วนแล้วนะครับ ก็ใช้งบประมาณไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องว่ามันเป็นอะไรบ้าง อาหารตัวละหนึ่งแก้วนี้นะครับก็เป็นแก้วเด็กนักเรียนกินน้ำ อาหารซื้อมาเป็นถุงสามร้อยแปดสิบบาท หารด้วยสามสิบกิโล มันก็ตกไปกิโลละ สิบ บาทกว่าๆนะครับแล้วหนึ่งกิโลเราสามารถใส่นี้ได้ได้สามแก้วนะครับ ประหยัดมากนะครับพี่น้อง ฟางก็วันหนึ่งก็สองก้อน นะครับ วัวตัวเมียหกตัว นะครับผมเริ่มเลี้ยงตั้งแต่สองตัวนะครับพี่น้อง นี่ได้วัวตัวเมียหกตัวแล้วคอยดูฤดูกาลต่อไปก็คงจะคลอดเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็แกลบนะครับพี่น้อง เนี่ยแกลบบด ผมใช้แกลบบดนะครับ ก็แกลบตัวนี้หากมาซื้อตามท้องตลาดก็กิโลละ สี่บาทนะครับ แต่ผมใช้โรงสีเล็กบดเองนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับแล้วก็เกลือ ขนาดนี้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับรีวิวอย่างละเอียดนะครับ วัวเข้ากิน ตอนนี้อ้วนทุกตัวแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาทีต่อไปเราก็จะวางฟาง นะครับเมื่อวางฟางเสร็จ เจ้าของไปไหนก็ได้นะครับผมก็ไปทำงานปกติกลับมาดูอีก สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับห้าโมงเย็นนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เป็นสูตรเลี้ยงวัวง่ายๆสไตล์ของสุดาฟาร์ม ผมเลิกใช้น้ำหมักมานานแล้วนะครับน้ำหมักสิ้นเปลืองนะครับกากน้ำตาล เดือนหนึ่งก็ใช้ประมาณเกือบห้ากิโลนะครับก็ถือว่าเปลือง แต่ใช้ตัวนี้นะครับรวมไปแล้วต้นทุนตัวละสิบห้าบาท สิบห้าบาทจริงๆนะครับอันนี้ผมเผื่อแล้วนะครับ ก็มันอยู่ประมาณสิบบาทนี่แหละครับทีนี้พี่น้องก็เปรียบเทียบได้เลยนะครับหาว่าพี่น้องดูวัว ที่เลี้ยงนะครับ ผมเดินดู เอฟ ซี นะครับหลายท่านแล้ว ก็ไม่อ้วนเกินนี้นะครับพี่น้อง แต่ของผมนั้น ผมใช้มาได้ผลจึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวพี่น้องดูนะครับว่าอ้วนจริงๆไหม นี่แหละครับพี่น้องดู นี่แหละครับพี่น้องดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดูนะครับ อันนี้แม่ท้องผอมหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งแยกจากลูกเขานะครับแล้วเขาก็ท้องด้วย ก็ธรรมดานะครับคงไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับซี่โครง จะมองไม่เห็นนะครับท้องอันนี้ก็ท้อง นะครับเหมาะกับพี่น้องที่มีอาชีพประจำเป็นข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้า นะครับ ใช้วิธีนี้เลี้ยงได้ผลนะครับ หากว่าเรามีวัว ท่านผสมเทียมไม่เป็นก็หาตัวผู้สวยๆมาอยู่ด้วยนะครับ แต่ข้อสำคัญก็คือ หญ้าเราก็มีบ้างนะครับแปลงหญ้า แล้วก็ ฟางนะครับขาดไม่ได้นะครับ อ่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ